ใส่โค้ดไปเลยนะครับโค้ดนี้เป็นโค้ดเว็บเซิร์ฟนะครับผม สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom CH นะครับวันนี้เกม FreeFire นี่ FreeFire อัปเดตกิจกรรมใหม่ก็ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับก็แต่วันนี้พี่บอมมีโค้ดมาแจกนะครับอัปเดตล่าสุดสำหรับไอเทมโค้ดแล้วก็สิ่งที่ทุกคนอยากได้คอมเมนต์มานะครับเพราะว่าพี่บอมจะแจกตามคอมเมนต์นะครับก็ทางเลือกที่หนึ่งนะครับให้เราเลือกได้เลยว่าจะเอาตัวละครหรือว่าโค้ดตัวละครนะครับสองก็จะเป็น skin ปืนที่พี่บอมมีอยู่นะครับสามก็จะเป็นคาตานะนะครับผมซึ่งคาตานะบอกเลยว่า แหล่นะครับอ่าแล้วก็อันนี้อื่นอีกมากมายนะครับผมบอกเลยว่ายิ่งคอมเมนต์เยอะยิ่งมีสิทธิ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นคอมเมนต์มาเลยแล้วก็แชร์ให้พี่บอมหน่อยละกันนะครับเพราะว่าแต่ละคลิปคนแชร์น้อยมากนะครับพี่บอมก็เริ่มท้อแล้วว่าเฮ้ยทำไมไม่ค่อยแชร์ให้เลยอะไรอย่างนี้นะครับก็บอกเลยนะครับก็จะเป็น skin ปืนตัวละครนะครับบอกเลยว่ากดหนึ่ง skin ปืนนะครับพิมพ์หนึ่งมาว่า skin ปืน skin ปืนนะครับสองตัวละครสามคาตานะนะครับผมแล้วก็โค้ดตัวละครถามว่ามันจะเป็นโค้ดแบบไหนนะครับพี่บอมก็มีให้ดูอีกแล้วนะครับซึ่ง ผมมีให้ดูตลอดนะครับไม่เคยเหมือนช่องอื่นนะครับผมว่าโมเมขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับตัวละครจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยจะเป็นกล่องแบบนี้เลยทุกตัวอยู่ในนี้นะครับอ่า skin ปืนพี่บอมก็ให้ดูนะครับจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับผมตัวละคร skin ปืนคาตานะมีให้ดูหมดนะครับไม่เชื่ออีกก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้วนี่คาตานะนะครับเห็นไหม สวยไหมสวยนะครับพี่บอมก็ยังไม่มีเลยแต่พี่บอมเต็มใจที่จะแจกนะครับผมเนาะโอเคแล้วก็เพชรนะครับผมก็จะมีแจกในกลุ่มแล้วก็ใน YouTube ด้วย YouTube เนี่ยคอมเมนต์มาเลยนะครับก็จะทำการสุ่มเหมือนเดิมนะครับผมเนาะก็ยิ่งคอมเมนต์เยอะยิ่งมีสิทธิ์ได้นะครับพร้อม ยู ไอ ดี กับ ต่างๆด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่มี ยู ไอ ดี พี่บอมจะให้ใครล่ะครับทุกคนเนาะพิมพ์มาเลยนะครับหนึ่งคือตัวละครเอ้ยหนึ่งคือ skin ปืนสองตัวละครสามคาตานะนะครับพิมพ์มาเลยว่าอยากได้อะไรมากที่สุด ถ้าคลิปนี้โหวตถึงประมาณหนึ่ง หนึ่งหมื่นวิวนะครับถ้าถึงจริงๆจะแจกทั้งสามอย่างเลยนะครับจะให้วันพรุ่งนี้นะครับให้เวลาหนึ่งวันนะครับในที่ทุกคนดูพี่บอมนี่แหละเพราะว่าคนติดตามเป็นแสนนะครับขอแค่หมื่นวิวมันน้อยไปนะจริงๆนะครับขอแค่หมื่นวิวเองนะครับขอให้ทุกคนช่วยพี่บอมแค่กดไลค์กดแชร์ให้พี่บอมหน่อยนะครับเพราะว่าหลายคนไม่แชร์ให้เลยนะครับแล้วก็หลายคนก็ไม่คอมเมนต์นะครับผมก็งงเหมือนกันนะครับแจกจริงขนาดนี้ทุกคนยังไม่เชื่ออีกเหรอนะครับมีแค่พี่บอมช่องเดียวแหละที่แจกขนาดนี้นะครับผมเนาะก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมก็ไม่ได้รวยไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็เอามาแจกให้ตั้งใจแจกนะครับผมแล้วก็กิจกรรมวันนี้นะครับก็มีเยอะมากๆเหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมว่าด้วยเรื่อง Venom นะครับ Free Fire X Venom นะครับวันที่สิบถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับจิตวิญญาณแห่ง Venom นะครับผมแล้วก็ ภารกิจเงามืดคลืบคลานตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ สิบหก ล็อกอินกระเป๋านะครับ วันที่ สิบหก นะครับ แล้วก็ สิบหก อีกนะครับ ได้อ่าน่าจะเติมแพ็คไอ้นี่แหละอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับ อันอื่นๆอีกมากมายนะครับ อย่างเช่นวันนี้เลยนะครับ Ninja Metallic Metallic นะครับ ประมาณนั้นนะครับผมเนาะ ก็บอกเลยว่ามาในรูปแบบนี้ หนึ่ง ครั้ง สามสิบเก้า ห้า ครั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งถ้าเราสุ่มตอนนี้มีสิทธิ์ลด สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปด เพชรนะครับผมก็รับไปได้เลยเช่นเคยนะครับผมเนาะก็รางวัลน่ะก็มีเยอะนะครับผมมีตัวละครด้วยนะ มีไอของเก่าของใหม่เพียบเลยนะครับ ส่วนตัวผมไม่สุ่มอ่ะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยชอบนะครับผมเนาะก็เก็บเพชรไปอีกเช่นเคยนะครับก็ทุกคนก็ ไปสุ่มกันได้นะครับสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยของมันต้องมีอะครับอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนตัวใส่ชุดอื่นยังไม่หมดเลยนะครับ ที่เรามีเนี่ยก็คือยังใส่ไม่หมดเลยนะครับเนี่ยไม่รู้จะใส่ชุดไหนเนี่ยมีเยอะมากนะครับ บางแพ็คผมยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ ดูดินะครับเนี่ย แล้วคือแบบว่าผมนั่นแหละนะครับ ไม่รู้จะใส่ชุดไหนนะครับเนาะแล้วก็ top up นะครับเติมครบ skin ปืนนะครับรับจบเลยนะครับผมเนาะอย่าลืมเติมกันด้วยนะครับผมแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Diamond Royale นะครับตรงนี้เนาะก็สามารถไปเติมหรือว่าไปดูได้นะครับ ก็ไปสุ่มได้นะอืม ผมก็ยังสุ่มไม่ออกนะครับ แล้วก็ที่พี่บอมสุ่มออกก็คือ Vega Point นะครับบอกเลยว่า เก้าใบออกเลยนะครับ ใครยังไม่ดูก็ไปดูได้นะครับ ที่พี่บอมสุ่มนะแป๊บเดียวออกเลยโคตรดีอ่ะทุกคนโคตรดีจริงๆเนาะแล้วก็ ในนี้นะครับ อืมใครไม่ได้สุ่มก็ไปสุ่มได้แบบนี้นะครับแหมสุ่มปุ๊บออกปั๊บสุ่มปั๊บออกปุ๊บนะครับ ก็ยังไม่ออกเหมือนชิปเลยนะครับผมมีทั้งสี skin สีสีนะครับสวยๆทั้งนั้นนะครับผมเป็น เอ็น เก้าสี่ นะครับส่วนตัวไม่ค่อยชอบใช้ก็เลยไม่ได้สุ่มลงทุนเท่าไหร่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ที่บอมด้วยนะครับเพราะว่าบอมจะมาการสุ่มให้นะครับว่าเฮ้ยทุกคนอยากได้คาตานะเยอะอยากได้ตัวละครเยอะอยากได้เอ่อยังไงอ่ะปืนเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะเอามาแจกให้นะครับผมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมแชร์ให้บอมด้วยนะครับขอแค่นี้แหละแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณจริงๆครับบ๊ายบายและสวีดัสสวัสดีครับผม โอเคครับวันนี้เราอยู่กับเว็บ พี เจ Spin นะครับบอกเลยว่ารอบนี้ผมจะมาสุ่มเพชรนะครับเพื่อแจกทุกคนนะครับบอกเลยว่าโปรโมชั่นสุดคุ้มโคตรเดือดเติมเงินห้าร้อยบาทขึ้นไปรับคูณสองนะครับพี่บอมเติมไปห้าร้อยนะครับได้ไป หนึ่งพัน บาทเห็นไหมตุ๊บนะครับก็สมัครง่ายๆผ่าน Facebook หรือว่าที่ทุกคนสะดวกนะครับอ่ะพี่บอมออกระบบให้ดูนะครับซึ่ง ง่ายมากๆนะครับอ่ะสมัครสมาชิกนะครับ แบบนี้นะครับ จะผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ Google ก็ได้ แล้วแต่เราเลย หรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้ แล้วแต่เรามา เดี๋ยวขอเข้าระบบแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็เข้าระบบเรียบร้อยแล้ว พี่บอมก็จะมาสุ่มอ่าบุฟเฟ่เพชรนะครับ มา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับ สุ่มครั้งละ สิบห้า บาท หรือว่า สิบห้า เครดิตนะ เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มนะครับ มีรางวัลใหญ่นะครับ หนึ่งสี่เจ็ดเก้าสอง เพชรนะครับ โอ้โห หมื่นสี่เลยนะครับ ทุกคน มา เดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันเลยนะครับ ไปครับ ครั้งแรก ยืด ยึด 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 ได้เลยหรือเปล่า เฮ้ย ยัง ยัง ยังไม่ได้ครับ ถือว่าเท่าทุน ถือว่าเท่าทุน ถือว่าเท่าทุนนะครับ <coughs> ยังเท่าทุนอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดเสียงให้ด้วยนะครับ โอเค ไปครับ ต่อไปนะครับ เว็บมันกว้างไปเปล่า เออ ย่อๆก่อน เอ้ย ยังไม่ได้ ยังไม่ได้นะครับ ไม่มีเสียงด้วย เป็นไร เป็นไร ต่อไป ต่อไป มันต้องได้สักครั้งแหละ ทุกคน ต้องได้สักครั้งดิ เห็นไหม เห็นไหมทุกคน คุณได้รับเพชร หนึ่งสี่เจ็ดเก้าสอง ไดมอนด์ เฮ้ย เป็นไปได้นะครับ ทุกคน อ่ะ เพชรเป็นทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ คือผมได้ นี่ครับ ไดมอนด์นะครับ เห็นไหม จุ๊บนะครับ โอเค ผมคัดลอกไว้ก่อนนะครับ ผมได้นะครับ เนี่ยเขาบอกว่าติดต่อทีมงานเพื่อรับของรางวัลนะครับ ก็ติดต่อไปแฟนเพจนะครับ แฟนเพจก็ตรงนี้นะครับ ให้เราติดต่อไปเลยนะครับ อ่า ติดต่อไปเลยนะครับผม อ่า มานะครับ ติดต่อครับ ดีครับผมเนี่ยได้เพชรครับ ครับ แล้วก็ส่งไปนะครับ นี่ ส่งไปเลยนะฮะ แล้วก็รอสักครู่นะครับ โอเคครับ ทุกคนเขาส่งมาแล้วนะครับ เป็น อ่า บัตรกาลีน่าเลยนะครับ อู้ สุดยอดครับผม ขอบคุณครับก่อนนะ นี่นะครับ เขาก็ให้รหัสบัตรมาทั้งหมด สามอันนะครับ ผมขอเซ็นเซอร์นะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองไปเติมให้ทุกคนดูนะครับ มา